ชีวิตดาราชาย เรื่องราวของซุปตาตลกชื่อดังของประเทศไทย เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศต้องรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดี ซึ่งเรื่องราวของเขาคนนี้ที่เราจะพูดถึง แอบเอาเงินแม่มาทำสิ่งไม่ดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น และเขาคนนี้จะเป็นใครนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของดาราคนดังที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวของดาราตลกที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งประเทศ เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างแน่นอน เพราะเขานั้นเป็นอีกหนึ่งดาราตลกที่มีคนชื่นชอบ และคนที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือหม่ำเพชรไทย หรือที่หลายคนรู้จักเขาในนามว่าหม่ำจ๊กมก หรือหม่ำชิงร้อยชิงล้าน เพราะพี่หม่ำถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาราตลกที่มีการเล่นมุกที่โดดเด่นและไม่เหมือนใคร และเรื่องราวที่พี่หม่ำจะเล่าให้ทุกคนฟังว่า เคยแอบไปเอาเงินแม่ โดยล่าสุดทางด้านของพี่หม่ำก็ได้ออกมาเล่าถึงเรื่องราวในอดีตในช่อง YouTube ของสาวเอ็ม ลูกสาวคนโตเมื่อครั้งที่ตัดสินใจหนีครอบครัวมาทำงานที่กรุงเทพ โดยได้มีการขโมยเงินแม่มา 70 บาทเท่านั้น พี่หม่ำเล่าว่าตอนนั้นอายุ 17 ปี และหนีมากรุงเทพเพราะรำคาญย่าบ่น บ่นจนคิดว่าพ่อกับแม่เกลียดกัน ก็เลยหนีดีกว่า แต่จริงๆย่าก็รัก แต่เขาอยากให้เราทำงานเพราะพ่อเกเร แต่ไม่ได้เล่นนะ ไม่ทำงานลักเล็กขโมยน้อย และเล่นการพนัน มันสร้างความรำคาญให้กับย่า เลยหนีดีกว่า และเรื่องราวของพี่มัมก็คือเรื่องนี้นี่เองค่ะ ตอนเด็กๆ คงยังไม่ได้คิดอะไรมาก พี่มัมเลยทำแบบนั้นลงไป ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในอดีตเท่านั้นเองค่ะ